สวัสดีครับพี่เป้
สวัสดีครับพี่เก่ง
ประสบการณ์เรื่องนี้คือเกิดขึ้นก็คืออยู่ร่วมในเหตุการณ์กับญาติของตัวเองถูกต้องป่ะ
บ้านผมเลย
ที่บ้านที่นครปฐมที่เราเคยคุยกันบ่อยๆนะ
ครับ
ฮะบ้านโรงทองพี่เป้ นะครับทำไมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ถ้าอย่างนั้นนะถ้าบอกว่าเป็นบ้านที่เราเคยคุยกันบ่อยๆเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับพี่เป้เนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือแบบช่วงเนี้ยถ้าเกิดผมจะเล่า จากเรื่องที่เคยเจอกับประสบการณ์ตัวเองแล้วก็คือจะไม่เล่าเรื่องของคนอื่นแล้วช่วงเนี้ย
อืมครับ
ก็เลยไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกันเป็นเรื่องที่บ้านผมเอง
อือฮึ
คือจะต้องเท้าความก่อนว่าผมเป็นคนที่เกิดกรุงเทพแล้วก็โตที่กรุงเทพ
ครับ
เพราะว่า ตาผมรับราชการทหารอยู่ม.4
อืม
แต่ตอนเนี้ยไอ้ที่เคยอยู่ตอนนี้ก็กลายเป็นรัฐสภาไปแล้วนะ
ครับ
คือตาผมมาเกษียณซึ่งตอนนั้นผมเองก็ จบป.6 ใหม่ๆตอนนั้นเรียนอยู่ที่กันตบุตรตรงซอยพิบูลสงครามนะ
อืม
ก็ย้ายกลับคือตาผมก็อยากจะกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
ที่เพราะว่ามีที่มรดกของ ทวดเนี่ยแหละทิ้งไว้ให้อยู่
อืม อืม
ก็พอเกษียณเนี่ยก็กลับไปปลูกบ้าน ที่แปลงเนี้ย
ครับ
ที่ ประมาณสัก4 ไร่ จะเป็น2
โอ้
แปลง เพราะว่าตรงกลางอ่ะมันจะมีคลองผ่าน
อืม
ฝั่งหนึ่งประมาณสัก2 ไร่
ครับ
แล้ว มันก็อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่มันก็จะเข้าซอยเข้ามาหน่อย
อืม
เข้าซอยมาสัก100 เมตรก็ถึงละแต่ว่า
ครับ
ระหว่างผ่านทางผ่านเนี่ยมันก็จะเป็นป่าเพราะว่าสมัยก่อนนี่คือว่าบ้านเรือนไม่ค่อยมากมันก็เป็นป่า กฐินป่าอะไรก็รกเต็มไปหมดแล้วเขาก็มา
อืม
ปรับปรุงที่ปรับปรุงอะไรปลูกบ้านบ้านเป็นบ้านปูน
ครับ
ชั้นเดียว
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มญาตินะฮะข้างๆกันประมาณพอมองเห็นหลังคากันได้ก็มีบ้านญาติอยู่
อืม
ปลูกอยู่เพราะว่าเป็น แปลงมรดก
อือฮึ
แปลงมรดกเนี่ยก็เคยเป็นเรื่องที่ ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องไอ้ครั้งแรกที่เคยคุยกับพี่เก่งเลย
อาๆๆ
เรื่องสัญญาปีศาจถ้าจำได้นะมันหลายปีแล้ว
ใช่ๆๆๆน่ากลัวมากเรื่องนี้อืม
แต่แปลงเนี้ย จะเป็นของ ทางด้านของตาเหลียวแหละก็จะถัดออกจากแปลงของผมไปอ่ะ
ครับ
สักนิดนึง
อือฮึ
แต่ตอนเนี้ยที่แปลงนั้นคือเขาขายไปแล้วก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับที่บ้านตรงนี้
อืม
ก็ ตอนนั้น ที่กลับไปนะมีตาผมยายผม
อือฮึ
มีแม่
อืม
มีน้องสาว
อืม
แล้วก็น้องสาวผมนะแล้วก็มีผม
ครับ
5 คน
อืม
ช่วงนั้นประมาณสักปี3 กว่าผมจำปีได้ไม่ชัดนะ
อือฮึ
ก็ตาเขาไปปลูกบ้านก็พอเกษียณเสร็จก็มีเงินเหลือเก็บอยู่นะเขาปลูกบ้านบ้านปูนชั้นเดียวก็ เป็นบ้าน2 ห้องนอนแล้วก็มีโถงตรงกลางแล้วก็มีห้องครัวมีห้องน้ำแล้วก็มีชานบ้านที่ออกมา
ครับ
ก็คือตอนนั้นก็ปลูกเสร็จแล้วแหละ แล้วก็อยู่กันได้มาสักเดือนกว่า2 เดือนนะทีเนี้ยตาผมเองก็อยากจะ ต่อเติมขยายออกไปข้างนอกสักหน่อย
อืม
นะก็มันก็มีไม้เก่าไม้เหลือๆเนี่ยแต่ก่อนลูกน้องแกก็ขนมาให้นะ
ครับ
แล้วก็จ้างช่างไม้มา ก็ทำอยู่ข้างบ้านแหละไม้นี่ก็เอามาเหมือนเอากบมาใส่ก็คือมาแต่งให้มันเรียบนะให้มันสวยนะ
อืมๆๆ
ก็ต่อปลั๊กไฟจากในบ้านไปปลั๊กสามตานะออกไปตั้งข้างนอก
ครับ
วันนั้นผมก็อยู่ในบ้านนั้นนะ เขาก็ทำงานกันไปเสียงกบใส่ไม้ก็ใส่กันแวดแวดแวด อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงโวยวายหน้าบ้าน
อืม
เอ๊ะเขาโวยวายอะไรผมก็เดินออกไปดู
ครับ
ผมเห็นคนที่บ้านผมแล้วก็พวกช่างไม้อะ รีบหิ้วน้องสาวผมขึ้นรถออกไป
โอ้เออ
ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังงงๆสับสนอยู่เพราะตอนนั้นน้องสาวผมอายุสัก5 ขวบน้องเบล 5 ขวบ
ครับ อืมๆ
ตอนนั้นผมก็ อายุประมาณสัก13นะตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่
อือฮึ อืม
ก็ สักพักมันก็ถามว่าอะไรสรุปว่าน้องผมโดนไฟดูด
อ๋อโดนไฟดูดครับ
ใช่ก็คือน้องผมก็เดินเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วมันจะมีไอ้ปลั๊กสามตาไอ้สายที่มันพ่วงออกไปข้างนอก
อืม ครับ
น้องผมเดินเล่นเอามือไปจับสาย ทีเนี้ยสายไฟมันรั่ว
อืม อืม
สรุปก็ ส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทันนะน้องผมเสีย
อ้าวเหรอครับ
น้องสาวผมเสีย
อืม
ก็บ้านยังไม่ได้ทำบุญบ้านเลยก็คือจัดงานศพกันก่อน
อา ครับ
ก็จัดที่บ้านนั่นแหละ ก็สวดอะไรกันเรียบร้อย ก็เผาเสร็จก็ ตากับยายนะก็
อืม
ทำบุญบ้าน
อืม
เนี้ยแล้วก็ จ้างหมออะไรหมอทำจากนั้นเขาจะมีหมู่บ้านลาวโซ่งอยู่ก็ให้พวกหมอลาวโซ่งเนี่ยมาทำพิธีให้อีกทีอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่า
ครับ
ปัดเป่าเสียงไม่ดีนู่นนั่นนี่
อืม
ตรงนั้นก็ผ่านไปเวลาก็ผ่านไปก็เรื่องก็ซาซาลงก็ใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ผมก็ไปโรงเรียนไปอะไร ทีเนี้ยเขาความอยู่ว่างๆอ่ะเขาไม่มีอะไรทำ ก็ตาผมเองก็ คือแปลงเนี้ยก็คือบ้านผมเนี่ยด้านหลังบ้านก็จะมีที่โล่งมากมากโล่งมากเลย
อือฮึ อืม
ก็จ้างช่างให้มาทำ โรงเลี้ยงไก่โรง เห็ด ก็คือจะเพาะก็คือปลูกเห็ดด้วยก็
อาๆๆ
จ้างช่างมาทำเป็นโรงไม้ไผ่ใหญ่เลยก็คือใหญ่แหละ
ครับ
นะ ก็ทำไป เวลาผ่านไปสักปีกว่าประมาณปีกว่า
อืม ครับ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ย ตอนนั้น ปีกว่าไหมปีกว่าๆเกือบ2 ปี
ครับ
วันที่เกิดเรื่อง <coughs> ผมอะอยู่ในห้องนอนผม
อือฮึ
ที่นี่ด้วยกิจวัตรประจำวันแม่ผมเลยคือแม่ผมอะ ตอนสักประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามเนี่ยก็คือจะไปรดน้ำเห็ดนะ
ครับ
คือก็ต้องไปรดน้ำเห็ดทุกวันอย่างเงี้ย วันนั้นนะผมนอนอยู่ในห้อง จำได้เลยวันนั้นแม่ผมรดน้ำเห็ดเสร็จกลับมาก็มาคุยกับตากับยายผม
อืม
แม่ผมบอกว่า เมื่อกี้ รดน้ำเห็ดอ่ะ เจอใครก็ไม่รู้ผู้ชายแก่ๆผมขาวหนวดยาวเยอะ
อ๋อ ครับ
ใส่ชุดขาวทั้งตัวเลยมันนั่งอยู่ข้างในโรงเห็ด
อืมอืม อืม
ถามก็ไม่ใครก็ไม่พูด
อืม
ถามอะไรก็ไม่ตอบ
อือฮึ
ก็เลยกลับมาบอก
ครับ
พอบอกเสร็จคนที่บ้านผมก็เดินไปดูกัน
อืม
ก็ไม่มีอะไรไม่เจอใครเสร็จก็กลับมา
ครับ
ตกเย็นวันนั้นน่ะแม่ผมไม่ต้องไปตลาดเพราะว่าเช้าอีกวันน่ะมันจะเป็นวันศาสตร์จีนเนี่ยครับที่บ้านเขาจะไหว้กัน
อืม อืมๆๆ
แม่ผมก็ไป ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป เพราะว่าเอ๊ะไปตอน4 โมงประมาณสัก4:30
ครับ
สัก6 โมงเย็นนะมั้งมีคนขับรถมาที่บ้าน
อือฮึ
บอกว่าแม่ผมโดนรถชน
อะฮะ โดนรถชนเหรอ
ครับ
เป็นไงบ้างอะครับ
และคนชนนี่ก็เพื่อนผมด้วย
อ้าว
ขับรถมอเตอร์ไซค์ฮะขับจะถึงบ้านอยู่แล้วมันเป็นสามแยกนะห่างจากบ้านสัก500
เออ ครับ
เมตรนี่แหละ
อืม
อยู่ๆเพื่อนผมขับรถตัดหน้าหรือไงก็ไม่รู้แหละแล้วแม่ผมเบรก
ครับ
รถล้มรถล้มแล้วหัวฟาดพื้น
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลพานครปฐมนะโรงพยาบาลใหญ่
ครับ
เพราะแม่ผมอยู่ได้คืนหนึ่ง
อืม
เช้ามาแม่ผมก็เสีย
ฮะ คุณแม่เสียเหรอ
แม่ผมเสีย
อืม
พอแม่ผมเสียเสร็จก็จัดงาน อะไรกันเหมือนเดิมทีเนี้ยบ้านมันก็เงียบลง
ครับ
ก็จากพิธีเผาเลยเรียบร้อยเสร็จบ้านก็เงียบลงก็เหลือตาผมกับยายผม
อืม
แต่ที่บ้านผมก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรนะเพราะว่าตาผมเองก็มีบำนาญเนี่ยเดือนนึงก็เยอะพอสมควรสมัยนั้น
ครับ อืมๆ
น้ำมันลิตรละ8 บาท9 บาท10 บาทเนี่ย
อืม
บำนาญตาผมประมาณสัก18,000หรือ20,000นี่แหละ
ครับ <coughs>
พอใช้ชีวิตไปผมก็เรียนไปฉะนั้นผมก็มีเกเรมั่งอะไรมั่ง ก็อยู่ได้สักปีกว่าๆเนี่ยทีเนี้ยตาผมก็ป่วย
ครับ
ก็คือแกชอบอ้วกเป็นเลือด เราก็จังหวะแกอาการมีอาการเสร็จก็ต้องพากันไปส่งโรงพยาบาลตลอด
อืม
ช่วงนั้นผมก็เริ่มโตนะก็เริ่มพาแกไปโรงพยาบาลได้ก็ไปเป็นอย่างเงี้ย สลับไปสลับมา ก็รักษากันไป ทีเนี้ยที่อีกแปลงที่ผมเล่าให้ฟังนะฝั่ง
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็ว่างใช่ไหม
อืมๆ อืม
ก็มีคนมาขอเช่าปลูกกระชาย
ครับ
ที่บ้านผมก็ให้เช่าไป แกก็ ทำการเกษตรของแกไปแหละเขาปลูกกระชายคนเช่านะ
อือฮึๆ
ทีเนี้ย มันมีอยู่ว่า คนเช่าเขาไปบนไว้บนกับที่บนไว้ บอกปีเนี้ย ถ้าขายได้200,000น่ะเดี๋ยวเขาจะจ้างหนังกลางแปลงมาให้
อืม
สรุปพอถึงเวลาแกขายได้200,000จริง
ครับ
แต่แกไม่ยอม
ไม่
เอาหนังมาแก้บนให้
อ๋อเหรอผิดสัญญาบิดพลิ้วเสียอย่างงั้นอืม
ใช่ ก็แกก็ยังทำ ปกติแต่หลังจากนั้นก็คือจังหวะที่ว่าเขาขุดดินอยู่
ครับ
นะ
อืม
มีเหตุการณ์อยู่อยู่ๆเขาก็ ล้มตึงไม่ทราบสาเหตุเลย
อ๋อเหรอครับ
ครับ ต้องพาไปโรงพยาบาล
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรแต่นอนโรงพยาบาลอยู่หลายวันน่ะจน ต้องนึกขึ้นได้มั้งว่าบนไว้
อะฮะ
เสร็จแล้วก็เอาหนังมาฉายที่ผมเนี่ย
ครับ
พอฉายเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยอาการก็ดีขึ้นก็หาย
อืม
หลังจากนั้นแกก็เลิกเช่าที่ผมไปเลย
อ๋อเหรอเออ
นั่นนะ ก็พ้นจากเหตุการณ์ที่น้องผมเสียแม่ผมเสียปีกว่าๆแล้ว
ครับ
ปู่ผมมาป่วยออดๆแอดๆอย่างเงี้ย
อืม
เป็นครั้งสุดท้ายที่พาแกไปนอนโรงพยาบาลนะ ก่อนที่แกจะกลับบ้านวันหนึ่งอะ
ครับ <clears throat>
พอถึงวันนั้นนะแกกลับมาบ้านตอนเช้ามาสัก9 โมง 10 โมงนะผมจำไม่ผิด
อืม
แกมาเล่าให้ยายฟัง ว่าเมื่อคืนแม่ผมไปหา
เหรอครับคุณตามาเล่าว่าแม่มาหา
ผมได้ยินกับหูเลยนะ
อ๋อมา
ทั้งเรื่องที่แม่เล่าผมก็ได้ยินกับหูนะ
เออ
ที่ตาผมมาเล่านี่ผมก็ได้ยินกับหูนะ
ครับ
ก็เล่าว่ามาหา
อืม
แล้วก็แกก็บอกกันเมื่อคืนแม่ผม
ครับ
มาหามายืนที่ปลายเตียงที่ห้องที่โรงพยาบาลห้องพิเศษ
อืม
ก็พอเล่าเสร็จช่วงเช้าช่วงบ่ายอาการแกกำเริบอีก
ครับ
คราวนี้ส่งโรงพยาบาลไม่ทันแกเสีย
อ้าว
3 ศพแล้วนะ
เออ
บ้านเนี้ย
ครับ
ช่วงเวลา3 ปี 4 ปี
อืม
ทีนี้ก็บางคนก็ พูดกันไปนะว่าเป็นเรื่อง อาถรรพ์มั่งอะไรมั่ง
ครับ
บางทีก็ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องคนตายเรื่องปกติ
อืม
ก็ไม่มี บทพิสูจน์อะไรได้นะตรงนั้นนะ
ครับ
แต่ตัวผมเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ค่อยจะสนใจได้ไง
อือฮึ
ถ้ามานั่งคิดตอนเนี้ย ว่ะ พอได้ยินกับหูแม่ได้ยินกับหูตาเองว่าเจออะไรแบบเนี้ยนะ
ครับ
เนี่ยมันเหลือยายกับผมมาอยู่กัน2 คนแล้ว
อะฮะ
ทีเนี้ยพอตาเสีย ชีวิตก็เริ่มลำบากเพราะเราไม่มีเงินเดือนบำนาญแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมๆ
ทีนี้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเลยแต่ก็ไม่ได้นานเลยสัก ประมาณสักปีหนึ่งนะ
ครับ
พอดีฝั่งที่ฝั่งตรงข้ามมันมีต้นมะขามใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
อืม
ใหญ่มากน่าจะอยู่มาเป็นสัก100 ปีได้แล้วแหละประมาณสัก3
โอ้โฮ
คน 2 3 คนโอบ4 คนโอบแต่ผมก็จำไซส์ไม่ได้แต่เป็นมะขามคู่ต้นใหญ่มาก
อืมๆๆๆๆ
ยายผมตัดสินใจ ให้คนมาตัดขาย ก็พอคนเขามาตัดขายตัดเสร็จอะไรเสร็จกฎหมายเสร็จสับเนี่ยพี่ อยู่ได้ที่เดียวเอง
ครับ
ยายผมอยู่เส้นเลือดสมองแตก
อ้าว
<coughs> ก็ ส่งโรงพยาบาลนะทีเนี้ย อาผมอะ
ครับ
พี่ชายแม่ผมก็เป็นทหารเหมือนกันใช่ไหมทีเนี้ยเรื่อง
อืมๆ
การรักษาอะไรก็ไม่ต้องก็มีเบิกค่ารักษาได้ก็รักษาได้
ครับ
ก็ สรุปไปตอนนั้นผมก็ จะจบม.6 แล้วแหละตอนนั้นนะ
อือฮึๆ
สรุปก็คุยกันสรุปก็ให้ยายผมไปอยู่กับ อาผมอาผมที่เชียงใหม่ตอนนั้นอาผมเองก็แกก็ retire แล้วใช่ไหมแกไปอยู่บ้านเมียที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ไปดูแลกันที่นู่น
อือฮึๆ
อะไรกัน แต่ทีเนี้ยบ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่แล้ว
<clears throat>
ผมเองก็ไม่รู้จะไปไหนนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้คุยกับพ่อเองพ่อผมก็สรุปว่าโอเคเดี๋ยวพ่อผมก็จะเป็นดูแลผมแทนครอบครัวทางฝั่งแม่แล้วกันเพราะพ่อกับแม่ผมเลิกกันไปได้นานแล้วนะ
อืมอืม
สรุปก็ไปเรียนที่กรุงเทพผมก็ให้แกให้ผมเรียนที่กรุงเทพนะเรียนที่รามแล้วบ้านนั้นก็ปล่อยทิ้งร้างไปเลย
ครับ
ช่วงนั้นผมเองก็ไปเที่ยวเยี่ยมดูยายบ้างอะไรบ้าง แต่พอผู้ป่วยติดเตียงนะพอถึงเวลาแก อยู่ได้สักพักก็ถึงเวลาหมดอายุขัยก็สรุปก็คือจัดงานศพที่เชียงใหม่นั่นแหละ
อืม
เสร็จแล้วก็เอากระดูกอะไรมาไว้ที่วัด
ครับ
ที่บ้านเลย
อือฮึ
บ้านนั้นก็คือ ปล่อยร้าง
ครับ
ไม่มีคนอยู่
อืม
ทีนี้ก็ พี่สาวแม่ ก็มาคุยนะว่า ถ้าปล่อยไว้มันบ้านมันจะโทรมให้คนมาเช่า
เออ มีคนมาเช่าไหม
ไม่
ไม่มีใครมาเช่าเพราะอะไรครับสาเหตุเพราะอะไร
มีใครกล้าเช่า
คือมันเสียงล่ำลือเล่าอ้างถึงความเฮี้ยนหรือว่ามันด้วยบรรยากาศด้วยความโทรมหรือว่ายังไงพี่เป้
บรรยากาศ มันคือชาวบ้านก็พูดไปต่างๆนานาคือคนมันตายกันบ่อยอะ
อ๋อก็สี่ศพอะเนาะทั้งบ้านอะพูดตรงๆอะ
แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยก็ได้รับรู้ว่า ก่อนตายเนี่ยคนตายเขามาเล่าให้ฟังบ้างว่าเจอนู่นเจอนั่นเจอนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วบรรยากาศมันบ้านผมเนี่ยนะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าก่อนจะเข้าในพื้นที่บ้านผมนะ
อืม
ไปบ้านนั้นบ้านนี้ไปไหนมาไหนอะทุกอย่างปกตินะแต่พอ
ครับ
ลองเหยียบเข้าไปในที่ดินบ้านผมนะรู้สึกแบบ
อืม
ความกดดันนี่มาเลยนะ
เออ คือมันเย็นยะเยือกเข้ากระดูกมันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ดีอยู่
มันไม่เย็นนะแต่มันรู้สึกกดดันนะมันรู้สึกไม่สบายตัวมัน
เหรอ
บอกไม่ถูกนะ ทั้งที่บ้านผมนี่ก็ไหว้เจ้าที่นี่ตั้งศาลใหญ่โตนะไหว้ตลอดนะไหว้ทุกวันพระไหว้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 
ครับ อืมๆๆ
ไหว้เสร็จก็ มันก็มีปัญหานะอะไรอะไรมันก็ไม่ใช่ดีขึ้นนะจนพูดตรงๆนะตอนนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกเริ่มจะมีความรู้สึกเชื่อในเรื่องแบบ
อะฮะ
เรื่องพวกนี้นะ
อืม
ผมเองก็ยังโกรธเจ้าที่นะ
ครับ
ผมเคยพูดไว้กับพวกพี่สาวแม่พวกพี่ชายแม่เราไม่ต้องไหว้แม่ไม่ต้องให้แม่งแดกหรอก
อืม
อยู่แล้วไม่ดีไม่ต้องไหว้มันแดกปล่อยแม่งยากที่แหละไม่ไปตัด
อืมๆๆ เออเอาจริงๆก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเราอะเนาะมันก็จริงอะแล้วไม่อยู่ด้วยไม่ดีก็อย่าไปกินมันเลยดีกว่า
ผม พูดจริงๆ แล้วผมก็เคยโดนทีหนึ่งนะ
<coughs> เออ
ที่นั่นอ่ะ
ครับ
ตอนกลางวันนั่นแหละผมก็ไปมีเปลอยู่นะใน
อืม
โรงเห็ดนั่นแหละ
ครับ
ก็ไปนอนเล่นไง แต่ผมรู้สึกตัว100%นะผมนอนหลับ
อืม
รู้สึกว่าหนักตัว
อืม
รู้สึกได้เลยนะว่าตัวเองตื่น
ครับ
พอตื่นเสร็จก็เห็นมีเงาดำๆมานั่งทับผมอยู่
อืม
อันนี้คือรู้สึกตื่น100%เลยแล้วก็ผมก็พยายามดิ้นไปดิ้นมาจนหลุด
ครับ
ไอ้ที่เจอเต็งๆนะก็มีตอนนั้นที่ว่าเจอนะที่ว่ามั่นใจเลย
อะฮะ
เสร็จบ้านหลังนี้ก็ปล่อยร้างไป
ครับ
ให้ใครเช่าไม่ใครเช่า
อืม
บอกว่าเดือน500ก็ได้ให้มาอยู่เนี่ยค่าน้ำค่าไฟแกเนี่ยเดือน500พอเนี่ย
เออ เออ
เพื่อที่ตั้งเยอะแยะที่ตั้ง2 ไร่4 ไร่นั่นแหละจะปลูกอะไรก็ปลูกอยากทำอะไรก็ทำทำไปเลย
ใช่ เออ
ไม่มีคนมาเช่า
อืมแปลก ไม่มีแบบ <tsk> ใครหาญกล้ามาสิวะเฮี้ยนสักขนาดไหนว่าอยากลองก็ไม่มีคนแบบนี้มา
มันความเฮี้ยนผีหลอก อันเนี้ยมัน คนไม่ค่อยกลัวหรอกพี่เรื่องผีเรื่องสาง
เออ
แต่ถ้ามาอยู่แล้วตายอย่างเงี้ย
อ๋อใช่นะเพราะมัน
คนไม่กล้าเสี่ยง
ถ้าแค่โดนผีหลอกหัวโกรนเนี่ยก็ยังพอทำใจแต่คืออยู่แล้วเสร็จปุ๊บไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งวันไหน
ใช่
เออ นะครับก็ปล่อยให้มันร้างไว้อย่างนั้นนานไหมพี่เป้หรือว่าจนปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น
บ้านหลังนั้น ปล่อย ปัจจุบันก็ยังร้างอยู่
เออ
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น
รอยังไงต่อครับพี่
ก็คือปล่อยร้างไปเลยปล่อยร้างไป4-5
อืม
ปี
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เรียนจบแล้วทีเนี้ยผมก็
อืม
มาอยู่กับพ่อที่สมุยแล้ว
ครับ
ตอนนั้นนะ ทีเนี้ย ต้องเรียกว่าอาใช่ไหมพี่ชายแม่อาไก่
อาๆน้องน้องน้องถ้าเป็นพี่ชาย
พี่ชายแม่
ถ้าเป็นพี่ชายแม่ต้องเรียกลุงก็ได้นะ
น้า เรียกลุงได้ใช่ไหม
เออพี่ชายอะ
ลุงไก่
อือฮึ
ตอนนั้นแกก็มีปัญหาระหองระแหงกับเมีย
อืม
ที่นู่น แกก็ คิดถึงบ้าน
ครับ
อยากมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่
อือฮึ
แกก็ด้วยความแบบเบื่อเมียหลายๆอย่างแกกลับมาอยู่ที่นี่
อืม ครับ
แต่ลุงผมเนี่ยมีนิสัยคือแกติดเหล้าชอบกินเหล้า
อืม
แกก็มาอยู่ ได้ไม่นานพี่แกก็มาไปมานะแต่ว่า
<coughs>
ช่วงนั้นที่ว่ามีปัญหากันก็คือมาอยู่ได้หลายวันเลยแหละมาอยู่ได้ตั้ง15
ครับ
วัน20 วันเลย
อืม
ทีนี้มีวันหนึ่ง ก็คือข้างบ้านผมเนี่ยก็เป็นญาติกันใช่ไหม
อือฮึ
เขามาเล่าให้ผมฟังอะนะเขาเล่าให้ พ่อผมฟังเล่าให้ญาติพี่น้องฟังอะนะ
<coughs> อืม
แกมาเล่าว่าเมื่อคืนน่ะ ตอนที่แกกินเหล้าเมาแกก็ร้องเพลงอะไรของแกไปนะ
ครับ
มีคนแก่เนี่ยไม่รู้มาด่ามาไล่แกบอกว่าเสียงดังโวยวายน่ารำคาญไปไหนก็ไป
อืม
แกเดินไปเล่าข้างบ้านให้ฟัง
ครับ
เสร็จแล้ว พอทุกคนได้ฟังอะนะเช้าวันต่อมาปกติก็คือก็จะเห็นแกเดินท้องแท้อยู่ในบ้านใช่ไหม
เออๆ
ทีเนี้ย ไม่เห็นแก
อือฮึ
เสร็จตอนเที่ยงๆนะเขาก็เดินไปดูเฮ้ยพี่ไก่ไปไหนทำไมเงียบ
ครับ ครับ
ลุงผมนอนตายอยู่หน้าบ้านพี่
อะฮะนอนตายเลยเหรอ
ครับ
อุ๊ย เป็นไรตายอะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัว คือแกก็เป็นเบาหวานอะไรด้วยอะไรด้วยแล้วแกกินเหล้าเนี่ย
อืม ครับ
ผมมองว่าเป็นโรคประจำตัวนะ
<coughs> อืมๆๆ
ผมมองด้วยตามหลักวิทยาศาสตร์เลยเป็นโรคประจำตัวแล้วก็
ครับ
จังหวะบางทีน้ำตาลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครอยู่ดูแกช็อก
อืม อ๋อ
แต่พี่สังเกตไหมที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับ
ก่อนจะตายเนี่ย 2-3 คนเนี่ย ทุกคนจะเล่าเหมือนกันหมดเลยว่าเขาจะต้องเจอ
เออ
ใครสักคน
ต้อง เออนั่นน่ะสิของคุณแม่ก็เจอเป็นผู้ชายใส่ชุดขาวอยู่ใน
อันเนี้ย ใช่แต่ส่วนตาผมเนี่ยก็คือแม่ผมไปหา
เออ เออ
ส่วนลุงผมเนี่ยก่อนตายวันเดียวเองเนี่ยมาบอกว่าใครก็ไม่รู้มาโวยวาย
ครับ ไม่รู้ ไม่ เออคนแก่ที่ไหนไม่รู้ครับอืม
เช้ามาแกก็เสียนอนตัวแข็งอยู่หน้าบ้านแล้ว
อืม อืม
ผมก็โอเคเขาก็โทรมาบอกไปก็ได้ฟังจากญาติผมเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
พี่ไก่เนี่ยมาเล่าอย่างเงี้ยฟังก่อนแกจะเสียเนี่ย
อือฮึ
คือพอ เรื่องเนี้ยเขาก็คุยกันต่อๆกันไปอ่ะก็ยิ่งกลายเป็นว่า บ้านผมเนี่ย ก็ยิ่งแบบ โอ้โหขนาดจะไม่อยู่กันหลายปีแล้วก็ขนาดพี่ไก่กลับมาพี่ไก่ยังต้องมาตายที่นี่
ครับ
ก็คุยกันโจทย์กันกันไป
อือฮึ
สรุปเขามีฉายาให้บ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านโลงทอง
บ้านโลงทองทำไมถึงตั้งฉายานี้
มีแต่คนตายเหมือนเป็นโลงศพ
อ๋อครับอืมๆๆนะครับ
เนี่ย เรื่องที่บ้านผมเนี่ยที่ว่าเป็นเนี่ยคือผมก็หาสาเหตุไม่เจอ ไม่รู้มันคืออะไรแล้วบ้านผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทำบุญบ้านนี่ทำบ่อย
ครับ
ๆก็ไม่เพราะมันเป็นอย่างนี้ก็เลยปล่อยทิ้งร้างไปแต่ผมก็ไปดูบ้างนะ
อ้อ ครับ
บางทีผมก็ไปนอน
โอ้โฮกล้าไปนอนเหรอพี่เป้
ก็ผม ญาติพี่น้องผมทั้งนั้นที่ตายก็ทั้งแม่ผมทั้งลุงผม
อื
ถ้าเกิดว่ายังอยู่กันนะจะปล่อยให้คนอื่นมาทำผมได้ก็ไม่ถูกต้องแล้วแหละ
มๆๆ แต่ก็คนที่ตายเนี่ยก็ไม่ตอนที่ตายเนี่ยก็ไม่รู้ปล่อยให้คนไหนมาทำเหมือนกันไงอันเนี้ย
คือถ้าว่าโดยมุมที่มองด้วยความเป็นปกติไอ้เรื่องบ้านการอยู่การมีคนตายคนเสียชีวิตเป็นเรื่องปกติ
เออ อาใช่ถ้าเรามองในมุมนี้นะแต่ด้วยความที่แบบอย่างที่บอกอย่างพี่เป้พูดนะครับว่าคือก่อนที่ทุกคนจะเสียมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดก่อนเกิดขึ้นก่อนหน้าตลอดอย่างคุณแม่เนี่ยเห็นเป็นชายนะใส่ชุดขาว
นึกออกไหม ใช่
นะนั่งอยู่ในโรงเห็ดนะครับวันรุ่งขึ้นมาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างคุณตาเงี้ยเอาฝันเห็นคุณแม่ อันนี้เอาฝันเห็น <tsk> เอาว่าพ่อลูกกันฝัน
ไม่ได้ฝันนะ ไม่ได้ฝันนะเห็นมายืน
มายืนมาหาอะที่โรงพยาบาลอะเอาว่าพ่อลูกกันมันก็ผมก็มองเป็นเรื่องปกตินะแต่ก็แบบมันก็เหมือนกับ
มาหา
ป่วยด้วยจังหวะป่วยด้วยอะออดๆแอดๆพอดีคงจะแบบมารับไปอยู่ด้วยอะถ้ามองในมุมนี้นะครับ
อืม อ่า
มันก็ยังแบบ <tsk> ตัวคุณตาแม่แต่ตัวคุณแม่เนี่ยแปลก ตัวลูกน้องสาวพี่เป้เนี่ยอันนี้ไม่มีใครรู้ ถูกไหมล่ะเพราะอยู่ดีน้องก็เข้ามาปุ๊บไม่กี่วันเองอะกำลัง
คือมองเป็นอุบัติเหตุ
นั่นก็อุบัติเหตุไปแต่ลุง
เพราะว่า สายไฟมันรั่วมองเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ อืมนะฮะ ตัวคุณยายเนี่ยอยู่ดีวันดีคืนดีก็เส้นเลือดสมองแตกไง
อันนั้นก็มองว่าอายุเยอะอาจจะป่วยได้แต่ของลุงผมนี่คือเวลาที่ชัดที่สุดเพราะว่า
อา อา
ทั้งแม่ทั้งตาทั้งยายก็คือจะเป็นเรื่องที่รู้กันในครอบครัวแล้วก็จะรู้กันเฉพาะญาติสนิท
อืม อืม ครับ อืม
แต่ของลุงผมเนี่ย คือเดินไปบอกชาวบ้าน
เออ
ก่อนแกจะเสีย
ครับ
ทีนี้จากที่ว่าบ้านผมเนี่ยคนเขาก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเยี้ยนเรื่องอาถรรพ์แล้วนี้แต่คดีลุงผมนี่กลายว่าทุกคนนี่กลายว่าบ้านผมนี่ไม่มีใครเฉียดเข้ามาเลยนะพี่เชื่อไหม
อืม
ตู้เตอร์อะไรสายไฟอยู่ในนั้นนะผมบอกให้ก็ตอนนี้ผมไปช่วงสักปี
ครับ
ที่แล้วมาสักช่วงมีนาปีที่แล้วที่ผมไปนอนอยู่สัก2-3
อืมๆอืม
วันผมก็ไปรื้อของที่มันผุมันพังมาเผาอ่ะ
ครับ
ไปนอนผมยังรู้สึกมันบ้านกูนี่ไปอยู่มันกดดันที่ไหนเลยวะ
อ๋อ
อยู่แล้วแบบไม่แบบมันไม่เย็นไม่สบายแต่อยู่แล้วมันกดดันอ่ะมันผมก็บอกไม่ถูก
อึดอัดนะแต่จริงๆบ้านสวนนะมันจะต้องลมพัดโกรกสบายสบาย
อืม โอ้โหแล้วร้อนพี่
เออ
มันร้อนมันอึมครึมอ่ะปกติมันมีต้นไม้ต้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
มันต้องเย็นนะไม่โอ้โหร้อนเลยอึดอัด
ครับ
จริง
อือฮึ
ถ้าใครได้ไปอยู่แล้วบอกเลยว่าไม่น่าอยู่อยู่ไม่ได้
อืมๆอืม
กล้าพูดเลย
นะครับ สุดท้ายเนี่ย พี่เป้ด้วยความที่อะเรารู้แล้วว่า อาถรรพ์น่ะมันมีแน่ๆ ไม่รู้ว่ามีจากตัวบ้านหรือมีจากที่ดิน ผืนนั้น นะฮะ ในช่วงระยะเวลาที่เนี่ยอะเปลี่ยนผ่านมาจนพี่เป้เนี่ยอายุ40กว่าแล้วเนี่ยพี่เป้
ครับ
เคยมีสักครั้งไหมแวบแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองนิมนต์พระมา อ่ะลองไปพาหมอผีมานะครับจากที่เคยตอนเด็กๆเคยมีหมอทงหมอธรรมมาผ่านมาทำแล้วมันก็ดูไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเคยแบบย้อนแบบเฮ้ยลองอีกสักทีดีไหมว่าเผื่อทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันอาจจะกลับตาลปัตรไปเฮ้ยกลับมาอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครมาอยู่ก็รู้สึกสบายไม่อึดอัดไม่อะไรแบบนี้เคยมีบ้างไหมความรู้สึกแบบนั้น
อืม ไม่มีมีความรู้สึกว่าถ้าว่ามันอยู่ไม่ได้ก็เผาทิ้งแม่งมันจบจบปลูกใหม่
ไม่ เหรอ
มีความคิดอย่างนั้นเลยดีกว่า
จริงเหรอเอาถ้าเผาบ้านไปแล้วมันไม่ใช่ตัวบ้านไม่ใช่ตัวไม้อะเป็นตัวที่ดินไง
ก็คือ ตัวที่ดินเนี่ย
อืม
มันก็หาคำตอบไม่ได้อะแต่ว่าเรารู้แหละว่าทุกคนก่อนจะเสียคือเราได้ยินอย่างเงี้ยคือเราได้ยินกับหูเองนะ
เออ ครับ
คือนี่ผมพูดนี่ผมพูด เรื่องจริงเลยนะผมไม่เอาเรื่องแม่ผมมาล้อเล่นเลยแต่ผมพูดเรื่องจริงผมได้ยินกับหูจริงๆไม่ได้พูดเล่นเลย
เออ เออ ครับ อืม
คือ มันหาคำตอบไม่ได้คนนู้นมาก็ว่าไอ้นี่อย่างคนนั้นมาก็นี่อย่างแต่พอ
อืม อืม
คิดให้ดีๆนะเราทำบุญบ้าน
ครับ
มันก็ไม่ดีขึ้น เอาหมอผีหมอธรรมมาทำมันก็ไม่ดีขึ้น
อืม ครับ
มันเคยทำแล้วอ่ะถ้าจะทำซ้ำอีกมันก็ คงจะเหมือนเดิมอ่ะเราก็ไม่รู้เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยไม่รู้เป็นเรื่องของ เจ้าของที่เก่ามันเป็นเรื่องของผีสางหรือว่าเป็นเรื่องอะไรสักอย่างคือณเวลาเนี้ยคือทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะปัจจุบันพูดตรงนะ
ครับ
ผมไม่สนใจแม่ง
อืม
คือผมบอกเลยว่า ถ้าจะขายก็คงไม่ขายอ่ะเพราะว่ามันเป็นที่มรดก
อา ครับ
พกเผื่อไว้กำพร้าด้วยเผื่ออนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราเป็นไงถูกไหม
อืม อืมๆ
อย่างน้อยๆให้มีที่กลับไปอยู่ให้มันมีบ้านกลับไปอยู่
เออ
คนถ้าไม่มีบ้านอยู่ชีวิตลำบากนะ
อาถูกต้อง
ถึงเวลา ก็ อนาคตก็ไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคตอาจจะรื้อทิ้งก็ได้หรืออาจจะยังไงก็ได้ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า
ครับ อืม
คือ มันเล่าให้ฟังเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบ ที่ผมเจอมาจริงๆอ่ะแล้วผมหาคำตอบมันไม่ได้
เออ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 
แล้วผมก็อยากเล่าให้พี่ฟังเพราะผมเองก็ต่อไปถ้าจะเล่าอ่ะผมก็จะเล่าเรื่องที่ว่า
ครับ
เคยประสบพบเจอหรือว่า อะไรที่สัมผัสอ่ะเพราะว่าผมเองก็ใช้ชีวิตค่อนข้างเปลืองไปมาก็จะทั่วประเทศก็อาจจะเจออะไรแปลกๆบ้างอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปในโอกาสต่อๆไป
อือฮึ อืมอืม ได้เลยได้เลย
แต่เนี่ยเล่าเรื่องบ้านนี้ก่อนแต่ว่า
ครับ
หาคำตอบไม่ได้
เนี่ยแหละมันยิ่งพอมันยิ่งหาคำตอบไม่ได้พี่เป้ครูฝั่งเนาะมันก็จะเงียบรู้สึกแบบ ยิ่งหายิ่งหาไม่ได้เนี่ยมันยิ่งน่าค้นหามันยิ่งน่าขุดคุ้ยมันยิ่งแบบ
คือ
เอ๊ะ
location บ้านผมนะ ถ้าเป็นทางฝั่งด้านซ้ายนะมันก็จะเป็นป่าใช่ไหม
อ่า
เมื่อก่อนตอนนี้ผมอยู่อ่ะมันก็เคยมีคดีฆาตกรรมแล้วเอาศพมาโยนทิ้ง
อืม
แต่ถ้าข้ามไปที่อีกแปลงหนึ่งพอถัดไปจากที่อีกแปลงหนึ่งอ่ะมันจะเป็นสวนมะม่วงใหญ่มากเลย
ครับ <coughs> อืม
อยู่ริมคลองมันก็ลึกมันก็ครึ้มรกมันนะแต่พี่เชื่อไหมในนั้นไม่มีบ้านร้างอยู่บ้านหนึ่ง
ครับ เออ มีบ้านร้างอยู่อีกหลังหนึ่งอีกเหรอ
โอ้หลังใหญ่หลังใหญ่ในสวนมะม่วงผมเคยเดินไปดู
เหรอ เหรอ
อืม
เออเออนี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่
ผมก็เคยถาม
จะขอไปเดินสายเลยนะเนี่ย
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยผมเคยถามว่าเขาบอกว่าเออมีคนตายอยู่ข้างในแล้วก็แต่มันไม่ใช่เป็นทางสัญจรไงมันอยู่ในสวน
เออ อืม อืมก็เป็นเหมือนกับเป็นที่สวนเขาเนาะจะเข้าไปมันก็ต้องผ่านแบบร่องน้ำไปต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับจะมีบ้านปูนหลังใหญ่ปลูกอยู่นั่นอยู่ในนั้นหลังนึงก็คือ location รอบมันก็
เออเออ เออเออเออ
มีความน่ากลัวของมันนะ
ครับนะอ่ะเข้าใจอารมณ์นะอ่ะลองดูพี่เป้
เรื่องก็ประมาณนี้
นะฮะลองค่อยๆนึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมเชื่อว่าคำตอบของเรื่องเนี้ยมันน่าจะผุดออกมาเหมือนน้ำอะตาน้ำอะมันจะต้องผุดออกมาสักวันให้เราได้รู้อะ
คือพูดตรงๆเลย
ว่า อืม
ไม่อยากหาคำตอบแล้วก็คือมันเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วคือไม่ค้นหามาแล้วมันไม่มีอะไรคาใจอ่ะ
อืม ครับ อ่าฮะ เข้าใจเข้าใจพี่เพราะว่ายิ่งหายิ่งไม่เจอถ้าวันไหนเราไม่หามันอะเดี๋ยวมันก็เจอเองอะ
คือมันหมดแล้ว ครับ
นะฮะได้เลยพี่เป้ประมาณหนึ่งนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้บ้านโลงทองที่ชาวบ้านแถวนั้นเป็นคนตั้งฉายาให้นะ
ฮะฮะ ถ้าวันไหนอยากลองไปเดินสายไปได้นะเดี๋ยวผมอนุญาต
ได้สิครับนะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตโทรหาพี่เป้แล้วกันนะครับ
ครับ
ได้พี่เป้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ
ครับผม
นะขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ครับผมไว้เจอกันคราวหน้าครับพี่เป้สวัสดีครับ